โอ้โยโยโยมาว้าวมาว้าวสวัสดีจ้าทุกคนเจอกันนะจ๊ะกับป้าโบเอสโคล่านั่นเองจ้ะวันนี้ป้าบอกเลยนะจ๊ะว่าป้าจะพาทุกคนไป Dance on the Floor HipHop Panda ไปจ้ะเกมนี้บอกเลยว่าป้าเคยเล่นไปเรียบร้อยแล้วเกมน้องหน้าตาน่ารักปุ๊กปิ๊กมากแม่เออมีความชอบความอ้วนกลมของน้อง อ่ะมาเล่นกันยังยังคือชื่นชมแพนด้านะ ตอนนี้นะจ๊ะเกมของเราป้าเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท ก็จะไปกันแบบชิวๆ เอาซัก bet อยู่ที่สิบห้า และ spin ไปเหมือนเดิม ห้าสิบ auto spin จ้า เห็นไหมว่าน้องมันตะมูตะมีจะตายมันปุ๊กปิ๊กเออดูอ่ะแม่เออแค่มองแพนด้าก็เพลินแล้ว ปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กไอ้อ้วงเออ คืออันนี้เราเพลิดเพลินอยู่กับหน้าตาของเกมอยู่นะจ๊ะก็เกมจะเป็นประมาณนี้เขาก็จะมีคูณให้เนี่ยเนี่ยด้านบนอย่ามัวแต่มองน้องเต้นเพลิน น้องเขาจะมีด้านบนที่คูณคูณให้ด้วยเห็นปะ max ที่คูณได้เยอะที่สุดถึงสามสิบเลยนะ อ้าวน้องเขาก็ไม่เล่นนะเนี่ยเนี่ยเห็นปะพอเจอตัวอักษรไหนเรียงปุ๊บเขาก็จะมาคูณสามนี่เจมาเรียงเขาก็จะไปคูณสองให้เออเหมือนเก็บเก็บไปให้เรื่อยๆอ่ะเนี่ยเออคูณสองไล่ไปแล้วคูณแปดมาแล้ว อะไรแบบนี้อย่ามัวแต่ไปเพลิดเพลินกับน้องที่หมุนเป็นลูกข่างอยู่มันอ้วนกลมเหลือเกินปุกปิกปุกปิกเอออยากเลี้ยงแพนด้าไว้ที่บ้านเหมือนกันนะ เออมันจะดูปุกปิกปุกปิกอยู่แบบนี้นะแต่เราจะเอาไผ่มาให้มันกินไม่พอนะดูตัวด้วย อ่ะนี่เห็นไหม max สุดอ่ะเขาจะมีคูณไปถึงสามสิบเนี่ยตอนนี้มีถึงคูณสิบห้าแล้วอ่ะคูณยี่สิบมาแล้ว แตกไปเรื่อยๆก็คูณได้ถึงสามสิบจ้ะ ลดอยู่นะเกมนี้เขาจะชิวๆอยู่ป้าว่าป้าโอเคเอา free spin มาคือ free spin เขาอ่ะไม่ต้องรอไหลมาเยอะเลยเขาจะมาปุ้มให้เลย free spin อืมป้า love อืมป้าบอกเลยป้า love เออดูน้องด้วยเออเออเออนั่นมีเออมี มี twerk ใส่ป้าด้วยเออเอาสิเอาสิ เออเออ อ่ามา total win ได้มาแล้วจ้ะ ปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งเห็นไหม ชิวชิวมากับน้องแพนด้านั้นเขาชิวชิว น่ารักปุ๊กปิ๊กเขาก็ไปของเขาเรื่อยเปื่อยอ๋อแต่อันเนี้ยพอได้ free spin เขาก็จะเริ่มมาให้เราคูณใหม่นะ มีทั้งแตงโมเนี่ยมีทั้งบะหมี่มีทั้งอะไรต่อมีอะไรเออหิวเหมือนกันนะเนี่ยเขาก็จะคูณคูณแล้วแตกแตกต่อไปเรื่อยๆคูณเนี่ยเห็นปะเออ ลดอยู่ลดอยู่เออเออเอออย่ามองน้องเพลินเนี่ยน้องชอบเต้นหลอกเราไปเรื่อยนะ มาแล้วอาซาลาเปา free spin มาอีกแล้ว ต้องได้เออไปจ้าลูก เต้นไปลูกเออเต้นไปปุ้งปุ้งปุ้งเออไป ยังไงอีกเออยังไงอีก ได้ได้ นั่นเลยไปเลยอือหือเลิศค่ะ ดีค่ะ ไปค่ะนั่นไงตีตูดปุ้งปุ้งแล้วจ้าเออดีจ้า เลิศจ้า ไปเลยจ้า นั่นเลยมีอีก อุ้ยสาม spin คือ spin เขาอะอาจจะให้ไม่เยอะนะแต่ป้าว่าเขาแตกหนัก คือให้ไม่ได้เยอะมากแต่แตกมาแบบแน่นๆเลยดูดิ แน่นๆเลยแต่ละรอบมาแบบแน่นๆนี่ป้าเล่นรอบละสิบห้าบาทนะทุกคนป้า bet ตาละสิบห้าบาทนะลงทุนเจ็ดร้อยห้าสิบเองนะ เออป้าไม่ได้ลงทุนเยอะนี่เขามาต่อกันรัวๆเลย รัวๆเลยเออ destroy ไปเออว่าไป แล้วดูในแต่ละรอบ win ที่ได้ดิหลักร้อยหมดเลย หลักร้อยหมดเลยจ้ะด้วยความที่เขาคูณข้างบนด้วยและเขาก็ free spin เก่งอ้อชอบฉันชอบฉันชอบตรงนี้ free spin ไปเลยเออมีพุงดึงแล้วดึงดึงดึงเออ อีตัวนี้นี่กวนสายตาป้าอยู่นะอีแพนด้าเนี่ย ป้าก็หันมาดูมันบ่อยอยู่ อ่ะไป คูณหกไปแล้วจ้ะ เนี่ยในแต่ละรอบคือกำไรมันเขาเรียกอะไรนะมันท่วมไปแล้วอะ มันท่วมท่วมไปแล้วจ้ะ คือลงทุนเจ็ดร้อยห้าสิบตอนนี้บอกเลยว่า กำไรกำไรมาเรียบร้อยแล้ว มาเรียบร้อยแล้วดู free spin ไว้อีกแล้ว เออนางก็เก็บ free spin ให้ฉันเก่ง นี่ฉันก็หมุนไปให้เรื่อยเปื่อยเลยเออไปเลย ดีงามมี free spin อีกไหมมีไหมไหม อือหือละแล้วว่ะ ละแล้วว่ะ อ่ะ total win ของป้า ปุงปุงมาเรียบร้อยก็คืออ่ะเอาง่ายๆเลยนะป้าดูเลขกลมๆเลยตอนเริ่มต้นเนี่ยหนึ่งสี่แปดถูกไหมตอนนี้เป็นหนึ่งสี่เก้าเรียบร้อยแล้วกำไรป้าเท่ากับ หนึ่งพัน แล้วจ้ะเอาง่ายๆว่าป้าพอใจป้าพอใจกับกำไรที่อยู่เท่านี้แล้วเพราะฉะนั้นถ้าคนไหนที่พอใจแล้วสามารถหยุดได้แบบที่ป้าทำ เราอาจจะแบบเอ้ยกำไรเยอะแล้วเราไม่ต้องดันทุลังต่อไปก็ได้นี่เลยเดี๋ยวป้าก็จะหยุดอีกเช่นกันเพราะว่าพอใจกับกำไรกำไรตรงด้านนี้แล้วจ้ะก็เดี๋ยวจะหยุดเกมกันเออพอ โอ้โหดูน้องหมีเต้นก็คือเพลินมากก็คือเอาง่ายๆว่าไปยี่สิบห้ารอบแล้วเนี่ยไม่ได้หมุนเต็มห้าสิบรอบแต่กำไรก็มา หนึ่งพัน ลดลดโอเค ใครที่บอกว่าอยากจะติดตามป้าไว้นะจ๊ะไม่อยากพลาดคลิปไหนเลยกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดติดตามช่องของป้าโบเอสโคล่าไว้ด้วยจ้ะยังไงนะจ๊ะอย่าพลาดกันนะคลิปหน้ามาเจอกันจ้า